มุมน้ำเงินนี่นวมยังอยู่นี่อยู่เอานวมสีแดงไปก่ะ ครับเจ้าเขาอยู่มุมน้ำเงินนะ อ่ายกไทย เตรียมตัวนะครับ โตโต้กับเพชรผาแดง ถีบซ้ายเพชรผาแดง เดินเออเพชรผาแดงต่อยขวาไม่ถูก เป็นมวยที่สู้อีกตัวหนึ่งสำหรับเพชรผาแดงเตะซ้ายพับในของโตโต้ เดินเข้าไปเตะซ้ายลำตัวแต่โตโต้เตะขวาใน เพชรผาแดงเดินเข้าไป เพชรผาแดงเตะซ้ายโตโต้เตะซ้าย เพชรผาแดงโตโต้ทีบแล้วโต้เพชรผาแดงเตะขวาโตโต้เตะขวา เพชรผาแดงเป็นฝ่ายเดินเข้าหา ขยับเข้าไป โตโต้เตะขวาเพชรผาแดงถีบซ้าย ยังเป็นฝ่ายเดินที่ครับด้านเพชรผาแดงโต้โต้ถีบขวาเพชร เพชรผาแดงเดินเตะขวาถูกการของโตโต้ เพชรผาแดงเดินเข้าไปเตะขวาครับโตโต้ลุก เตะถอนรากถอนโคนเพชรผาแดงต่อยซัดเตะขาไม่โดน เดินขยับต่อยขวาเพชรผาแดง เดี๋ยวแดงยับซ้ายเตะขวาที โตโต้ยังไม่ทำอะไร แต่โดนถีบครับโตโต้ ขยับเข้าไปครับเพชรผาแดงเตะซ้ายพับใน ยังเดินโตโต้เตะซ้าย ทีมงานของวอประดิษฐ์ยิมจากเวียงป่าเป้าครับปอปัญญาจากอำเภอพานเตะซ้ายที่เพชรผาแดงโตโต้ถีบขวา นี่ยกโตโต้ต่อยขวาเพชรถีบ เพชรผาแดงนั้นชกขวาโตโต้นั้นถีบซ้ายยัน เข้าไปถีบซ้ายทีครับเพชรผาแดง ยกล็อกเอ้าโตโต้เตะขวาเพชรผาแดงเตะขวาไม่ถูกโตโต้เตะขวาเพชรแดงเตะซ้ายพับนอก คนนี้เล่นแข้งอย่างเดียว เพชรผาแดงเตะซ้ายข้อเท้า เดินยับซ้ายที่เพชรผาแดง ถีบแล้วโตโต้เตะขวา รวบหน้าขาไปทีครับโตโต้ เพชรเตะขวาอีกทีครับโตโต้ เพชรผาแดงเตะขวาพับนอกของโตโต้ โตโต้เตะซ้ายเตะขวาไม่ถูกเพชรผาแดงกระโดดเข้าใส่ ตีเข้าขวา โอ้โหเหินฟ้ามาเลยครับเพชรผาแดง จบยกที่หนึ่ง อาขาเดินเข้าไปครับเพชรผาแดง ไอเสือภูเขาตัวจริงแล้วถีบซ้าย โตโต้ถีบขวา เพชรผาแดงเดินเข้าไป เตะซ้ายแต่ว่าโตโต้ถีบยันด้วยแข้งซ้ายซะก่อน ขอโทษไม่ได้ตั้งใจถีบกระจับแต่มันไปโดน เตะขวาแล้วตัวเพชรเตะขวาโดนไม่โดน โตโต้นั้นเตะก่อนแล้วเตะแล้วหนีเพชรผาแดงก็เตะขา แกของขาทีไรแล้วโตโต้ อยากจะงนเงินเพชรผาแดงโตโต้เตะซ้ายโตโต้เตะขวาเพชรผาแดงเตะขวาลำตัวโตโต้จับเพชรผาแดงล้มลงไป นี่ ที่มึงกูไม่ว่าที่ข้าเองอย่าโวย ใครก็ได้ทำได้ทำเลยครับเราไม่ว่า ถ้าแตกลุงออดหมวกใหญ่ให้แคบละห้าร้อยอีกต่างหาก เตะขวาอีกครับตาหน้าโตโต้ เสียงดังปั๊บทีเดียวเพชรผาแดงเตะขวาบ้าง โตโต้เดินเข้าไปเพชรผาแดงเตะขวาโตโต้เพชรเตะซ้ายที โตโต้เป็นฝ่ายเดินเพชรผาแดงถีบซ้าย โตโต้เป็นฝ่ายต่อยขวาไม่ถูก เพชรผาแดงดึงตัวหลบไปเพชรผาแดงต่อยซ้าย เพชรผาแดงเดินเข้าหาครับโตโต้เพชรผาแดงเตะซ้ายพับใน เพชรผาแดงเตะขาต่อยขวาไม่ถูกเพชรเตะซ้ายไม่โดน เพชรผาแดงถีบขวา เพชรผาแดงต่อยขวาโตโต้เตะซ้าย จังหวะใครดีใครได้ครับคู่นี้ เพชรผาแดงเดินเข้าไปเตะซ้ายทีครับเพชรผาแดงพับในของโตโต้ เพชรผาแดงเตะขวาโอกาสของโตโต้โตเตะขวาโดนถีบของโตโต้ คู่นี้ก็เรียกว่าชิงจังหวะนะครับใครถีบซ้ายที่โตโต้ แกเพชรผาแดงเดินเข้าไปครับเดินเข้าหาโตโต้โตโต้ต่อยซ้ายขวาเข้าไปครับ ความเร้าใจครับคู่นี้ชิงจังหวะเตะซ้ายที่เพชรผาแดง เตะซ้ายโตโต้เตะขวาไม่โดน เพชรผาแดงเตะซ้ายอีกโตโต้ยังเข้าไม่ถึงโตโต้เตะขวาเพชรผาแดงเตะซ้ายต่อยขวาเตะซ้ายตัวต่อยแล้วเต่าเตะนิดเดียวลงไปตีเขาดิติดเชือก โดนแล้ว โดนอาขาลุยแล้ว เตะซ้ายทีครับทางด้านเพชรผาแดงโตโต้เตะขวาเพชรผาแดงถีบซ้าย เพชรผาแดงถีบขวาครับ ต่อยซ้ายจบยกสอง เริ่มยกสามครับ เตะขวาทีครับโตโต้ เพชรผาแดงโตโต้เตะขวาอีกเพชรผาแดงเดินเข้าไป เพชรผาแดงเตะซ้าย โตโต้เตะขวาเพชรแดงเตะขวารวบหน้าขาของโตโต้ เพชรผาแดงเป็นฝ่ายเดินเข้าไปเตะซ้ายโตโต้เตะขวาเพชรถีบซ้ายที่หน้าขายันไว้ เพชรผาแดงเป็นฝ่ายบุก เตะซ้ายครับโตโต้เตะขวาไม่ถูก คู่นี้เล่นแข้งกันติดเพชรโตโต้เตะขวาพับนอก เพชรผาแดงเตะซ้ายโตโต้เตะขวาเตะซ้ายเตะขา โตโต้เตะขวาต่อยเขาเลยเตะขวาอีก เตะอย่างเดียวครับเป็นอะไรต่อยเขาโต้ถีบซ้าย เพชรผาแดงเดินครับถีบซ้ายครับเพชรแดงเตะซ้ายพับนอกโตโต้เตะขวาเพชรผาแดงตามไป อาจารย์สุรพลกำพองครับกรรมการโตโต้เพชรผาแดง เพชรผาแดงเตะขาโตโต้ลง โตโต้เพชรผาแดงเตะซ้ายโตเตะขวาพับใน เพชรผาแดงโตโต้เตะขวาเพชรเตะซ้ายโตโต้เตะขาเพชรผาแดงเตะขวาโตโต้จับขาได้เพชรผาแดงวิ่งกับโตโต้เตะขวาต่อยขวา โอ้ คู่นี้ไม่มีกอดนะทีบยันครับโตโต้เตะขวาพับนอก อะไรไปที่ขวาที่เป็นไปเตะซ้ายโตเตะขวาเพชรแดงต่อยขวาต่อยซ้ายเพชรแดงตีศอกขวาโตโต้จับขวาได้ เพชรแดงตีเข้าขวาโตโต้ตีเข้าตีเข้าซ้าย โตโต้เดินเข้าไปเพชรแดงเตะซ้ายโตเตะขวาเพชรแดงเตะซ้าย เตะขวาโตโต้เพชรแดงจับขาได้โตโต้ ตีเข้าซ้ายเพชรผาแดงโตโต้คีบกรรมการแยกออกมา ดันเกินสองเก้า เพชรผาแดงโตโต้เตะขวาพับนอก เอาเตะขาอีกทีเพชรผาแดงเตะขวาแล้วตัวเพชรโตโต้โตเตะขวาเพชรเตะซ้าย เพชรทีซ้ายโต้โต้และเพชรผาแดงเพชรแดงต่อยแล้วโต้เตะขวาเพชรแดงเตะซ้ายโต้โต้ล้มลงไป สนุกครับคู่นี้เตะอย่างเดียวครับโตโต้เตะเพชรผาแดงเตะขวาแลกกัน โตโต้เดินเข้าไปเตะขวาคนละที ทางโตโต้เพชรผาแดงต่อยขวาเตะซ้ายโตโต้จับขาได้เกี่ยวดันหักล้มลงไป มันครับสนุกดี เพชรผาแดงต่อยคนละที่ซ้าย ถีบยาวมองพี่เลี้ยงเลยเพชรผาแดง เตะขาโตโต้ต่อยขวา เพชร โตโต้เตะขวาเพชรเตะซ้ายโตโต้ต่อยขวาต่อยขวาที่ สนุกแล้วครับคู่นี้ เพชรผาโตโต้เตะขวาเพชรผาเตะโตเตะขวาต่อยขวาเตะโตโต้กอดได้ดันดันไป โอ้เฮกันลั่นเลยครับคู่นี้ นี่คือยกที่สามเพชรผาแดงครับโตโต้ทีบยันเพชรผาแดงเตะซ้ายพับใน เพชรผาแดงทีบขวา โตโต้เตะขวาเตะขาโตโต้ล้มอีก ลุกขึ้นมา โตโต้เตะขวาเพชรต่อยขวาเพชรต่อยขวาที่ เดินบุกเข้าไปเพชรแดงต่อยซ้ายโตเตะขวาไม่ถูก จบยกสาม ออกแล้วครับปีหน้ามกรา โตโต้เตะขวา เพชรผาแดงโตโต้เตะขาเพชรผาแดงต่อยขวาไม่เป็นเตะซ้าย โตโต้เป็นฝ่ายเดินยกสี่ครับโตโต้เตะขวาเพชรต่อยขวา โตโต้เดินเข้าไปเตะขวา เตะขวาเทียบเพชรและเตะซ้าย โตโต้เตะขวาเพชรผาแดงเตะซ้าย โตโต้เป็นฝ่ายเดินไปเพชรแดงถีบขวายัน โตโต้เดินเข้าหาครับติดที่ไปที่เพชรผาแดงโตโต้เตะขวาต่อยขวา ตรงนี้ อ่าเตะไปโดนกล่องดวงใจครับโตโต้อะไรครับอะไรครับดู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  มา ว่ากันต่อครับโตโต้เตะขวาเพชรแดงเตะซ้าย โตโต้เตะขวาเพชรถีบขวา โตโต้เตะขาเพชรแดงเตะซ้าย โตโต้เดินเข้าไปเตะขาทีเพชรแดงต่อยซ้ายโตโต้เดินเตะขวาต่อยขวาเพชรแดงต่อยขวาโตโต้หักเพชรแดงลงไป ลุกขึ้นมาก็เป็นผาแดง ลุกขึ้นมาตามเข้าไปในขั้นตอนนี้เพชรผาแดงเป็นฝ่ายบุกเข้าไป เพชรแดงเดินเข้าหักแจ็บแทบต่อยขวาไม่โดนครับ โตโต้เตะขา อ้าวอย่างใครจะเหนียวแน่นกว่ากันเท่านั้นตอนนี้ครับ เพชรผาแดงเป็นฝ่ายเดินเข้าไปเดินเตะขวาครับเพชรผาแดง โตโต้เตะขวาเตะทีขวา เพชรผาแดงที่ซ้ายโตโต้เตะขวาครับ เพชรแดงแยบซ้าย เพชรผาแดงโตโต้ต่อยขวาเพชรผาแดงล้มลงไป โอ้โหกรรมการนับสวยครับลูกนี้ สวยเหลือเกิน โอ้นับ นับแปด ลุกมาโตโต้ต่อยขวาไม่โดน เตะขวาต่อยขวาซ้ายขวาขวาที่ซ้ายที่เพชรเตะโตโต้ต่อยขวาโตโต้ต่อยซ้ายกลางขวาไม่ได้ลุกขึ้นไปลุกขึ้นมา โตโต้เตะขวาต่อยขวาเพชรแดงเซ่ไป โตโต้ต่อยขวาไม่ได้เตะซ้ายโตโต้ลวดแต่จี้ที่เข่าขวาเพชรเตะโตโต้ โอ้โหสนุกมากคู่นี้ โตโต้ได้ลูกนับครับเพชรโตโต้ลงไป โอ้โห เออที่ที่ ไอ้ผาแดงกับโตโต้ต่อยขวาเลย โตโต้เตะขวาเลยที่ขวา เป็นผาแดงเดินเข้าไปกับต่อยขวาโตโต้ต่อยซ้าย โตแดงถีบซ้ายไม่ถูกโตโต้เตะขวา เป็นผาแดงเป็นฝ่ายเดินเข้าไป หยุดโต้เตะขวาเตะซ้ายที่โดนที่โดนเป็นผาแดง โอ้โหครับพี่น้องหมดยกหมดยก ไปทางบ้านป่าหัดป่าหงนะครับนะ เวทีมวยก็ชุดนี้แหละครับ ยกที่ห้า เพชรผาแดงจำเป็นต้องเดินแล้วครับ เพราะว่ามีลูกนับคำอยู่ครับโตโต้เตะขวาแดงต่อยขวาโตโต้เตะขวา เพชรผาแดงเอาหมัดซ้ายมาแล้วครับไม่ แทงซ้ายเพชรผาแดงตามไปเพชรโตโต้เตะขวาเพชรผาแดงตามอีกตามบุกเข้าไปเพชรแดงต่อยโดนมาขวา ตอนนี้ ลุกครับลุกครับ ลุก โดนทีไรหล่นทุกทีเพชรผาแดงโตโต้ต่อยขวาไม่ถูก เดินเข้าไปเพชรผาแดง เดินเข้าไป ต้องไปถีบขวาไม่โดนโตโต้เตะขวาต่อยขวาต่อยขวาต่อยขวาที่ตีเขา เพชรแดงเตะขวา กรรมการอาจารย์สุรพลแยกออกมา ตอนเลยตอนนี้ความเร้าใจครับแม่สนุกจริงๆครับดูปีกองก็ลุ้นกันใจเลยครับ โตโต้กับเพชรผาแดงโตต่อยขวาไม่โดนโตโต้เตะขวาเพชรแดงเตะซ้าย โตโต้เพชรผาแดงเดินเข้าไปเพชรแดงเป็นฝ่ายบุกบุกเข้าไปโตโต้เตะขวาเพชรผาแดงลงอีก ก้าวยังไม่ถึงครับเด่นฝ่ายเดินเข้าไปเพชรผาแดงเดินเข้าไปโตโต้เตะขวาอีก เพชรผาแดงบุกเข้าไป ที่ขวา ไม่โดนโตโต้เตะขวาเพชรแดงเตะตัดโตโต้ไม่รู้ ลงกับเพชรผาแดง หมดยกสุดท้าย ทำยังไงก็แล้วทำยังไงก็แล้ว ภาษาอาขาเขาเรียกว่าเสียยะยะนะ เสียยะเหรอโอ้โหเรื่อง นักมวยฝ่ายแดงครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนแกก็สู้เต็มที่ครับเป็นฝ่ายแดงนะครับสู้เต็มที่นะครับแต่ว่ามันจังหวะของทางด้านโตโต้จะดีกว่า